ลำไยลูกใหญ่ๆ ไม่ได้เข้ามาก็นาน เฮ้ นานๆเข้าสวนที เข้าที่พัก มะกรูดออกลูกด้วย มะกรูดหรือมะนาววะเนี่ย ไอ้ยา โอ้ยมะนาว โอเค ออกดอกด้วย กินได้ไหมเนี่ยดอกสีเนี่ย ลำไยฉันโตแล้ว เก็บยอดมะกอกกลับบ้าน <laughs> ชีวิตที่ดี ฮึบ อ่อนอ่อน อ่อนเกิน เอาไปแค่นี้แหละ